ดีกว่าสบายสบายสนุกสนุกนะฮะข้างบนพร้อม
ครับ
ข้างล่างพร้อมไหมฮะ พร้อมมากขออนุญาตเล่นเกมสนุกสนุกกันนะ ก่อนจะเล่นเกมอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้เรานะครับสองแฮชแท็ก Hotel De Lux Hotel De Lux X Bus นะครับเอาให้ขึ้นอันดับหนึ่งไปเลยนะ มาครับเปิดโหมดการเล่นเกมสบายสบายนะครับตอนนี้ครับอุปกรณ์พร้อมแล้วเชิญเซตเลยนะฮะทั้งห้าท่านครับผมระหว่างที่ใช้อุปกรณ์ผมขออนุญาตอธิบายถึงกติกาที่จะเกิดขึ้นนะฮะเกมแรกของเราชื่อว่า What is in my bag อะไรอยู่ในกระเป๋าผมนะฮะกติกาง่ายมากครับ เราจะให้ทั้งห้าท่านได้ต่อแถวนะครับ เล่นทีละหนึ่งท่าน โดยหนึ่งท่านนั้นจะเลือกพยัญชนะที่อยู่ในแผ่นป้ายขึ้นมาหนึ่งพยัญชนะ เมื่อเห็นพยัญชนะแล้ว เห็นพยัญชนะหรืออักษรนะครับ ให้พูดถึงสิ่งที่คุณนึกขึ้นได้ และอยากจะใส่ลงไปในกระเป๋าใบนี้ ภายใน สาม วินาที ถ้าเกิดเกิน สาม วินาที ถือว่าไม่ผ่านนะฮะไม่ได้คะแนนนะครับ ไปต่อหลังเพื่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ดึงขึ้นมาปุ๊บเป็นตัวซอโซ่ เซรั่มอ่าอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็เอาอักษรวางไว้ที่กองนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณตอบถูกว่าเซรั่มก็เสกเซรั่มเข้าไปในกระเป๋า เอาอักษรป้ายเข้าไป ง่ายนิดเดียวนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าแผ่นคำใบ้จะหมดนะครับ ง่ายมากๆนะครับ และกติกาก็คือห้ามพูดคำนั้นซ้ำกับของเพื่อนเท่านั้นเอง ง่ายมากเลยเนาะ
นะครับ
ใช่นะ
ผมไม่รู้ผมจะนึกออกไหมนะ ฮอนกฮูกอย่างเงี้ย
เอาไม่แน่ใจ
โตได้ป่ะ
ใช่ครับกระเป๋าของเราใหญ่ครับ
เอาเหม็นเลย ไม่ใช่ไปเดียวกับคุณนะ
เรามีจินตนาการเนี่ยอ่ามีจินตนาการสามารถใส่ในกระเป๋าได้นะครับใจดีมากขอแค่ภายในสามนาทีถ้าพร้อมแล้วเชิญต่อแถวได้เลยครับทีมงานพร้อมนะฮะ
ใหญ่
การจับเวลาจับเวลาสามวินาทีนะ หยิบ
ใช่ไหมครับ
แล้วพูดนะฮะเดี๋ยวผมช่วยดูนะว่าเป็นตัวอักษรอะไรนะครับภายในสามวินาทีก็บอกความให้ได้ต่อแถวด้านนี้ก็ได้นะด้านนี้อ่า
นี่คือผมอ่านได้ใครดู
อ่ะอันนี้คือดูเองครับ
เวก
เองเลือกเองแล้วก็ดูเองนะ
สามวินะพี่สามวิ
เอาพี่หนึ่งสองสามเอาให้เพื่อนดูด้วยให้เพื่อนดูด้วย ทอทหารครับ
เลิกผมเลิก
คอนเนอร์โอ้โหยังไม่ถึงนับเวลาเลยเก่งมากครับใส่กระเป๋าครับหนึ่งคะแนนเชิญต่อแถวเพื่อนเลยครับ ไปครับ ตัวอะไรครับ
ถามครับ
เอาจับใส่กระเป๋าได้ไหมครับ ได้ครับผมใส่เลยครับจับครับต่อแถวครับได้คะแนนเอเอครับเลือกเลยฮะ เป็นตัวอะไรครับ ตัวรอเรือครับ
พอเรือ
พอ
เรือ
เรือเรือ
เอสตัว
เรือใส่กระเป๋าได้ไหม ได้นะใส่เลยกระเป๋าเรากว้าง
นึกว่าตัวเอสเมื่อกี้เหมือนกัน
คอปเปอร์ครับ
คุณเดชครับ
ทอทหาร
ทอทหารครับ
เลื่อนไปแล้วเลื่อนไปแล้ว
เอา
ครับ
ที่รักครับที่รัก
ที่ เอาที่รักใส่กระเป๋าโอ้
ไม่พอเนี่ย
ไม่ต้องถามเลยไม่ได้หรือได้ไม่ได้
แต่ละคนมาแรงมากผมจะสู้เลย
มาครับเรากราฟขึ้นอย่างเดียวนะฮะกราฟขึ้นครับไม่ผิดหวังครับ เปิดเลยฮะ ได้โออ่างครับ
บ้านบ้านครับบ้านใส่กระเป๋าครับ
อลันอีกแล้วว่ากระเป๋าดีน่าอยู่จังเลยน้องพีมรอบต่อไปครับ ตัวอะไรครับ ทอทงอันนี้ทอทง
ที่หยด
ไม่คุณมาแนวแหวกนะ
ที่หยดที่อ่าที่หยดใส่หน้า
ให้ไหม เดือดเสร็จได้เป็นเซรั่มดีๆของหกแบรนด์ก็ได้เนาะได้ครับใส่เลยฮะมา
ขอบคุณครับทุกคน
ต่อไปครับ
เอ่อ
ต่อยักษ์ครับ พูดทีละคนพูดทีละคน
ครับ
สามสอง หนึ่ง
ยงครับพี่ยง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 
ไปถึงผู้บริหารแล้วนะครับตอนนี้ครับผม
โทษครับ
แต่ผู้บริหารนี่ต้องเข้ากระเป๋าครับผมถูกต้องครับได้คะแนนครับมาฮะเอเอครับ ต้องทำเวลานะครับซอโซ่วิจบยากอะไรครับ
ครับเสร็จแล้ว
เซรั่มครับผม
อ่า
เฮ้ยคุณมาเหนือมากเอเอ
พี่เดชหน่อย
เปิดครับ
เบาหน่อยเบาหน่อยคนนี้
งองูครับ
งองูครับอะไรดีงองู
กามไส้นาที
ความงามไส้ใส่กระเป๋าได้ไหม
ผมว่าไม่ได้
เออเอาอะไรดีครับ สาม
สิบวิแล้วนะเนี่ย
สอง
หนึ่ง
หนึ่งเร็ว
งดงาม
เปิด
ความงามใส่กระเป๋าได้ไหมครับ จะถามผู้บริหารทุกคนบอกแบบนี้แล้วได้แล้วกันความงามใส่ครับมาครับโอ้โหโรงแรมของเราก็จะมีความงามด้วยกระเป๋าต้องมีอ่านครับอีกรอบหนึ่งครับ อีกคนละหนึ่งรอบครับวอแหวนครับ
หมายแต่งงาน หีบหรือเปล่าเรื่องหัวหีบหรือเปล่า
จริงๆแหวนแต่งงานก็เป็นหอหีบแต่รู้สึกว่าคำตอบโดนใจแฟนคลับได้ครับใส่ฮะ
ก็ครับภาษาไทยอาจจะไม่ได้แข็งแรงมาก
น้องพีมครับ
ตัวอะไรครับมอม้าเหรอ
ออกมาครับพีม
อ๋อ
อะไรอะไร มามาอะไร
มันนี่ครับมันนี่
มันนี่เหรอฮะ
นี่
มันนี่ได้สิครับใส่มาเลยครับด้านนี้ครับ
ใส่ผมลงไปแล้วกัน
นี่
นี่ปีศาจ
จากอีกรอบหนึ่งครับรอบสุดท้ายนะครับ ถอถุงครับ
ถั่วลันเตาครับ
คุณมาสายเขียวด้วยวันนี้รักสุขภาพครับ
หิวแล้วโผ
ครับ เอเอครับ
ฮะ
เกมนี้เราจะจบที่คอปเปอร์นะครับชอช้างครับ
ครับ
ช้างค่ะเอาช้างใส่กระเป๋ากระเป๋าก็ใหญ่จริงๆครับผมได้ครับ และปิดท้ายที่คอปเปอร์ครับ ต่อเต่า
เต่าครับ
ขอเด็ดๆจบสวยๆจบดีๆต่อเต่า
ฮะ อะไร
ตลาดเอ้ยทองทอง
เต่าเต่าเต่า
เต่าเอาเอางี้เต่าตะลักละกันนะฮะ ครับผมได้เลยครับใส่กระเป๋าของเรานะครับและเราปิดกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อยปรบมือให้กับทั้งห้าหนุ่มด้วย